นิยายสั้น จบในตอนเรื่อง ที่รัก เพียงคืนเดียว แต่งโดย ช่องNapha story ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ฮัลโหล ฉันชงกาแฟให้ลูกค้าอยู่ มีอะไรแก้ม หญิงสาวผมตรง หน้ารูปไข่ ในชุดสบายๆ คลุมทับด้วยเสื้อเอี้ยมของร้านกาแฟที่เธอเป็นเจ้าของ เธอกำลังหยิบจับ ชงกาแฟอยู่ที่บาร์ พร้อมรับโทรศัพท์ของเพื่อนสาวไปด้วย เออ เมียดิ พอดีฉันปวดท้องรอบเดือนน่ะ แล้วเย็นนี้ฉันก็มีงาน พลาดไม่ได้ด้วย ไม่งั้นฉันต้องเสียอีกหลายงานแน่ แกต้องช่วยฉันนะเอวา เออได้ แต่ว่างานอะไรวะ แกรับงานเยอะแยะสารพัดไปหมด ฉันจะได้เตรียมตัวถูก รีบๆบอกมาเลย ลูกค้าฉันเยอะ เออ ขอบใจนะ คือฉันรับงานเชียร์เบียร์ไม่ไกลจากร้านแกเลย ฮะ เชียร์เบียร์ เอวาตกใจจนเสียงดังลั่นล้าน ก่อนจะยิ้มที่มุมปาก แล้วส่งงานต่อให้เด็กในร้านดูแล เยแก้ม แกรับงานเชียร์เบียร์ด้วยเหรอ เออ ก็รับหมดแหละ ได้เงินดี ดีกว่าเลือกงานนะเว้ย แต่ฉันต้องไปทำแทนแกน่ะ ฉันไม่ถนัด นะ เอวา แกช่วยเพื่อนหน่อยนะ และต่อไปฉันจะไม่ขอร้องอะไรแกอีกแล้ว นะ นะ แก้มเพื่อนสาวส่งเสียงอ้อนวอนเธอสุดฤทธิ์ เออ แกจำไว้เลยนะ ว่าพูดอะไรไว้ คราวหลัง ฉันจะไม่ช่วยอะไรแบบนี้อีก ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว จ้า ขอบใจนะ แม่พักของฉัน เออ ไม่ต้องมาพูดดีเลย วางได้แล้ว ฉันจะไปดูแลลูกค้าต่อ เฮ้ย ทำงานตอนคืนเนี่ยนะ ไม่ใช่ฉันเลยจริงๆ เธอบ่น แล้วเดินไปดูแลลูกค้าในร้านกาแฟของเธอต่อ เวลาผ่านมาถึง6 โมงเย็น ชุดของสาวเชียร์ถูกส่งมาที่ร้านโดยแก้มเพื่อนรัก เธอสวมใส่มัน พร้อมแต่งหน้าให้เข้ากับงานเล็กน้อย ก่อนขับรถมาที่ร้านเบียร์ที่เธอต้องทำหน้าที่เชียร์ผลิตภัณฑ์ ร่วมกับสาวเชียร์คนอื่นๆ แต่หญิงสาวที่ไม่เต็มใจกับงานนี้ เธอดูดี สวยเด่นเหนือใคร จนลูกค้าที่นั่งดื่ม พากันมอง และส่งสายตาหวานให้ตลอดเวลา เฮ้ย มองขนาดนี้ เดินมากอดกันเลยไหมพ่อคุณ เธอยืนบ่นกับตัวเอง ก่อนเสียงโทรศัพท์จะดังขึ้น และนั่นก็คือแก้ม เออ อะไรของแกอีก ฉันจะบ้าตายกับสายตาลูกค้าพวกนี้แย่อยู่แล้วเนี่ย มองฉันเหมือนจะกินกันงั้นแหละ เอาน่าเอวา ช่วยเพื่อนหน่อยนะ เดี๋ยวก็เลิกงานแล้ว แต่แกต้องดูแลลูกค้า เชียร์ขายเก่งๆนะเว้ย ฉันจะได้เครดิตดี เออ ไม่ห่วงฉันเลย ห่วงแต่งานตัวเอง แค่นี้นะ เจ้าของเขามองแล้ว เดี๋ยวหาว่าฉันอู้งานอีก ขอบใจนะ เธอตัดสายเพื่อน แล้วเดินไปทำงานต่อ โดยการเข้าไปถามลูกค้าหลายๆโต๊ะ ว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม แต่เธอมักจะโดนแซวแทบทุกโต๊ะ และลูกค้ามักจะสั่งดื่ม และส่งดื่มมาให้เธอ เพื่อแลกกับยอดขายที่เพิ่มมากขึ้น ยายแก้ม เพื่อแกเลยนะเนี่ย เธอดื่มมัน พอต้องการเครดิต และยอดขาย เอาไว้ให้กับเพื่อนในวันต่อไป จนตอนนี้ ยอดของเธอทะลุเป้าหมายไปมาก จนทำให้สาวเชียร์คนอื่นๆ เริ่มมองขวางใส่ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจ ยังคงทำหน้าที่ต่อไป ด้วยอาการที่เริ่มมึนๆ จนเธอต้องเดินไปพัก ยืนพิงกับเสาหน้าร้าน เมื่อไรจะเที่ยงคืนเนี่ย ฉันอยากกลับบ้านนะ ขณะที่เธอบ่น ฤทธิ์เมาจากการดื่มหลายๆโต๊ะ ทำให้เธอเซหงายหลังไป แต่ก่อนที่ตัวจะล้ม ตัวของเธอก็ถูกรับไว้ด้วยใครบางคนที่เดินมาจากด้านหลัง คุณ ไหวไหมเนี่ย เสียงเข้มๆของชายหนุ่มพูดขึ้น เอวาจึงรีบดึงตัวเองกลับมายืนตรงเช่นเดิม แล้วหันไปมองเขา สายลมพัดผ่านเมื่อแววตาได้ประสานกัน ใบหน้าละมุนของทั้งคู่ทำให้ทั้งสองคนตะลึง ชะงักไปพักใหญ่ ขอบคุณนะคะ ที่มารับฉันเอาไว้ได้ทัน ไม่งั้น หัวฉันฟาดพื้นแน่ ครับ คุณทำงานที่นี่เหรอ ใช่ค่ะ มาทำงานแทนเพื่อน คุณเข้ามาดื่มสักหน่อยไหมคะ ฉันจะได้เลี้ยงตอบแทนที่ช่วยฉันด้วย แต่ผมดื่มไม่เก่งนะครับ ฉันช่วยเองค่ะ เอวารู้สึกสนิทกับเขาได้อย่างไว ส่งรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะอย่างไม่มีเคอะเขิน ก่อนที่ชายหนุ่มจะเดินมานั่งลงที่เก้าอี้ คุณชื่ออะไรล่ะคะ ฉันเอวานะ ผมทัชยะครับ ค่ะ คุณทัชยะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันไปจัดเครื่องดื่มมาให้ ครับ เขานั่งยิ้ม มองตามเธอที่ดูร่าเริงสดใส ก่อนสังเกตเห็นว่าชายหนุ่มโต๊ะอื่นก็กำลังสนใจเธอไม่ต่างกัน ไม่นาน เอวาก็ยกเครื่องดื่มมาวางให้กับเขา พร้อมดูแลอย่างดี เธอคอยยืนดูแล และดื่มเป็นเพื่อนเขาตลอด แถมคุยกันถูกคออย่างมาก แต่ก็ไม่วายที่ชายโต๊ะอื่นจะเรียกเธอให้ไปดูแล แต่เธอก็วนกลับมาพูดคุย มาหัวเราะกับทัชยะทุก5 นาที จนตอนนี้เหลืออีก5 นาทีเท่านั้น ก็จะได้เวลาเลิกงานแล้ว เธอทิ้งตัวนั่งลงที่เก้าอี้ ตรงข้ามกับทัชยะ ด้วยอาการมึนเมา คุณทัศน์ คุณรู้ไหมคะ ว่าฉันไม่ได้เต็มใจมาทำงานนี้เลย เพราะยายเพื่อนบ้าแท้ๆ ฉันเลยต้องมาเมาแบบนี้ คุณคิดดูนะ ฉันต้องโดนใครมอง โดนแตะอัง ทั้งคำพูด ทั้งสายตา แต่ดีนะ ที่ไม่มีใครกล้าจับก้นฉันอะ <laughs> เธอพูดไปก็หัวเราะไปด้วย ส่วนทัชยะก็นั่งฟัง พร้อมกับยิ้มไม่หุบ ก่อนที่ชายคนหนึ่งจะเดินปี่เข้ามาหาเธอ จับแขนเธอทันที เฮ้ย ปล่อยฉันนะ มาจับฉันทำไม ทัชยะเห็นท่าไม่ดี จึงรีบลุกมายืนประกบหลังเธอ ไปกับพี่ไหมน้องสาว พี่จ่ายไปตั้งเยอะนะ โอ้ย ไม่ไปหรอกค่ะ พี่ไม่เห็นหรอ ว่าผัวหนูมารอรับแล้วอะขอบคุณพี่นะคะ ที่อุดหนุน เธอยิ้มให้ชายคนนั้น ที่อารมณ์เสียเดินจากไป ก่อนที่เธอจะหันมาหาทัชยะ ขอโทษนะคุณ ที่อ้างว่าเป็นสามีอ่ะ ผมเข้าใจ ทั้งคู่หัวเราะใส่กัน ก่อนที่งานจะเริ่มเก็บ ทัชยะ ผู้ที่ดื่มนิดเดียวก็เมาได้ เขามึนนิดหน่อย และยังไม่อยากต้องแยกจากเธอ คุณเอวา คุณไปนั่งรถเที่ยวเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม พอดีผมมีเรื่องเครียด อยากผ่อนคลาย ด้วยการฟังคุณพูด โอ้ย ได้สิคะ คุณช่วยฉันถึง2 ครั้ง ไปค่ะ แต่ฉันขอซื้อเครื่องดื่มติดมือไปด้วยนะคะ ไหนๆ ก็ได้ดื่มแล้ว เอาให้เต็มที่ไปเลย ครับ ชายหนุ่มพาหญิงสาวไปซื้อเครื่องดื่มตามใจของเธอ ก่อนที่จะขับรถเที่ยวชมวิว ดื่มด่ำกับบรรยากาศหลังเที่ยงคืน ท้องฟ้าโปร่งใส ดวงดาวเรียงสวย ทั้งคู่พูดคุยกันถึงเรื่องราวความเครียด แบ่งปันกันไปมาอย่างสนุก ทั้งคู่ดูสนิทสนมกัน แม้เพิ่งเจอกันไม่นาน ก่อนที่รถจะขับมาจอดที่ริมน้ำสายใหญ่ เป็นจุดชมวิวสำหรับนักท่องเที่ยว เอวาดื่มหนักจนเริ่มนิ่งไป ทัชยะถึงจะดื่มไม่มาก แต่เขาไม่ถูกกับแอลกอฮอล์จึงดูเมาไม่ต่างกับเธอ และเขาก็ไม่คิดที่จะขับรถต่อด้วย เมาได้ยังไงคะเนี่ย ตลกชะมัด นั่นสิคุณ ทัชยะ จ้องแววตาของเธอไม่ยอมละสายตา คุณ มองฉันแบบนั้นทำไมเหรอ ฉันไม่สวยเหรอ เปล่า คุณสวยมาก และผมก็ชอบคุณมากกว่าความสวย คุณทัศน์ มือหนาของเขา เอื้อมไปหยิบขวดจากมือของเธอ วางลงที่พื้นรถ ก่อนจะเอื้อมมือมาประคองที่ใบหน้าของเธอ พร้อมขยับยืนหน้าเข้ามาใกล้ๆ ก่อนจูบลงช้าๆที่ริมฝีปาก เอวาหลับตาสนิทเหมือนกำลังเคลิบเคลิ้ม แต่ก็ต้องสะดุ้งลืมตาขึ้น คุณ เราจะจูบกันไม่ได้นะ ทำไมล่ะ รังเกียจผมเหรอ คือ ฉันกลัว เธอพูดจบ ทัชยะก็หัวเราะ พร้อมดึงเธอเข้ามาจูบ และเอนเบาะรถหรูลงไปด้านหลัง นอนแนบกายของเธอ โอบกอด รัดฟัดเหวี่ยง ท่ามกลางหมู่ดาวนับล้านดวง ที่ส่องแสงเป็นเพื่อน ในค่ำคืนนี้ เช้าวันใหม่ แสงแดดยามเช้า สาดส่องผ่านกระจกรถเข้ามากระทบกับใบหน้าของหญิงสาว ที่นอนหลับอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่ม ที่ไร้เสื้อผ้าปกคลุมกายด้วยกันทั้งคู่ เธอค่อยๆลืมตาขึ้น ก่อนที่จะรู้สึกหนาวผิดปกติ จนก้มลงไปมองตัวเอง ที่อยู่ในสภาพนี้ แถมมีชายหนุ่มนอนอยู่ที่เบาะข้างๆ เธอกรีดออกมาแบบไม่มีเสียงด้วยความกังวล ก่อนเอามือปิดปากตัวเอง แล้วรีบหยิบชุดมาใส่อย่างรีบร้อน และเบาที่สุด เพราะกลัวว่าเขาจะตื่น โอ๊ย นี่ฉันทำบ้าอะไรลงไปเนี่ย คุณ ขอให้เราจบกันตรงนี้นะ คิดซะว่าฉันพลาดเอง ไปก่อนนะคุณ เธอค่อยๆเปิดประตูลงจากรถ แล้ววิ่งหนีไปขึ้นรถโดยสารทันที พร้อมในสมองเต็มไปด้วยความคิดมากมาย ทั้งเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้น และเรื่องอนาคตที่เธอกังวล ส่วนทัชยะ เขาตื่นขึ้นมา ก็เอื้อมมือไปหาเอวาที่คิดว่านอนอยู่ข้างๆ แต่เมื่อเขาไม่เจอกับเธอ เขารีบลืมตาทันที และก็ไม่เห็นเธอ พร้อมกับข้าวของที่หายไปด้วย เขารู้สึกผิดมากที่ยับยั้งตัวเองไม่อยู่ และจะไม่ยอมให้เรื่องนี้มันจบแบบนี้ด้วย เอวา คุณอยู่ที่ไหนนะ เขาคิดถึงเธอ อยากจะตามหา แต่ก็ต้องรีบกลับไปดูไร่กาแฟของเขา เมื่อลูกน้องโทรตาม พอต้องส่งกาแฟให้ถึงมือลูกค้า ที่เขาตั้งใจว่าจะออกส่งด้วยตัวเอง เขาจึงต้องรีบกลับมาที่ไร่ เพื่อเตรียมของ แต่ก็ยังคงไม่ลืม และคิดที่จะออกตามหาเอวา ภรรยาเพียงคืนเดียวของเขา ถึงแม้จะเป็นแค่คืนเดียวก็ตาม 3 วันผ่านไปณร้านกาแฟของเอวา แก้มเพื่อนสาวของเธอก็มาทักทายตามประสา และรู้สึกถึงความแปลกของเพื่อนที่ดูนิ่งเงียบ เหม่อลอย ไม่ทำงานที่รักเท่าที่ควร เฮ้ย เอวา แกเป็นอะไรวะ ทำไมดูแปลกๆ แกเครียดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปล่า ฉันก็แค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย แน่นะ เออ เธอนั่งคิดถึงชัชยะ ผู้ชายที่มอบความพิเศษให้แก่เธอ เธออยากเจอเขา แต่ก็กลัวทุกๆอย่างไปหมด กลัวว่าเขาจะมีคนรัก หรือครอบครัวแล้ว กลัวว่าเขาจะว่าเธอใจง่าย จึงได้แต่นั่งคิดถึงอยู่แบบนี้ ส่วนทัชยะ เขาเตรียมเมล็ดกาแฟ บรรจุลงกล่อง ส่งออกให้กับลูกค้าจนเกือบครบ เหลืออีกแค่ที่เดียวเท่านั้น เขาจึงเก็บเอาไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ เช้าวันใหม่ ทัชยะนั่งเหม่อลอย คิดถึงเอวาหญิงสาว เขานั่งมองท้องฟ้ายามเช้า อยู่ภายในไร่ ก่อนที่ลูกน้องของเขาจะเดินมาหา นายครับ พวกเราเห็นนายซึมมาหลายวันแล้วนะครับ นายเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่อยากเสียของรัก ทั้งๆที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน ฉันรักเขามาก ปกติ นายไม่ใช่คนยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆอยู่แล้วนี่ครับ พวกเราเอาใจช่วยนะ และอยากเห็นนายทัชยะของพวกเรากลับมายิ้มเหมือนเดิม เขาได้กำลังใจนี้จากลูกน้อง ก็ยิ้มออกทันที ฉันจะต้องตามหาเอวาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับความผิดหวัง ฉันก็จะเสี่ยง ขอบใจมากนะ เขารีบเดินไปขึ้นรถหรู พร้อมกล่องกาแฟกล่องสุดท้าย เขาขับรถมาที่ร้านกาแฟที่สั่งของจะใกล้เขา และเป็นร้านสุดท้าย เมื่อมาถึงก็ยกกล่อง แล้วเปิดประตูเข้ามา มองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งจากทางด้านหลัง เขาดูคุ้นตากับเธอมาก สวัสดีครับ ผม มาส่งกาแฟครับ หญิงสาวได้ยินเสียงของเขาก็รีบหันหน้ามามอง ทางคู่อึ้ง ตาค้างจ้องมองกัน ในร้านนี้ คือร้านของเอวานั่นเอง คุณทัศน์ คุณเอวา เธอรีบสะบัดหน้าเบาๆ แล้ววิ่งเข้าไปหลบหลังร้าน ทัชยะไม่รอช้า เขาวางกล่องแล้วรีบวิ่งตามเธอเข้ามาทันที เขาคว้าแขนเธอเอาไว้ เดี๋ยวคุณ อย่าหนีผมอีกเลยนะ ผมขอร้อง ปล่อยฉัน คุณกลับไปเถอะ เธอไม่กล้าแม้จะสบตากับเขา ไม่ ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น คุณหนีผมทำไม เราเต็มใจให้กัน คุณทำให้ผมเครียดมากเลยนะ คุณไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหม บ้า ไม่มี เขายิ้ม แล้วเดินอ้อมมาหยุดอยู่ที่ด้านหน้าของเธอ ผมก็ไม่มีนะ ตอนนี้ มันมีแค่คุณเต็มหัวใจไปหมด ต่อให้คุณจะหนี แต่ผมก็ยังจำได้ไม่ลืม นี่คุณ ไม่ต้องมาลื้อฟื้นเลย เราเมาด้วยกันทั้งคู่ ไม่จริง ผมรู้ว่าการกระทำนั้นเรามีสติมากพอ คุณยอมรับเถอะนะ ผมจะไม่ยอมนั่งซึมเอาแต่คิดถึงคุณอีกแล้ว แต่ผม จะนั่งจ้องหน้าคุณอยู่แบบนี้แหละ นี่คุณ มาพูดอะไรตอนนี้ ไม่พูดตอนนี้แล้วจะได้พูดตอนไหน ผมไม่สนหรอกนะ คุณเอวา ผมรักคุณได้ยินไหม เธอสูดหายใจอย่างแรง กับคำพูดของเขา นี่คุณพูดจริงๆเหรอ จริง ผมไม่ใช่คนดื่ม แต่ผมดื่ม เพราะอยากคุยกับคุณ ให้นานที่สุด ผมคือคนที่คุยไม่เก่ง แต่เมื่อเจอคุณ ผมไม่จำเป็นต้องคุยมาก เพราะคุณคุยเก่งที่สุด ผมหายเหนื่อยเมื่ออยู่ข้างๆคุณ เขาจ้องหน้าเธอไม่วางตา พอแล้ว ฉันยอมแล้ว ที่ฉันหนีมา เพราะฉันกลัวทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆ ไม่ต้องกลัว เราไม่ได้ทำอะไรผิด ผมรักคุณนะ เขาดึงเธอเข้ามาโอบกอดเอาไว้ ฉันก็รักคุณ เธอกำลังจะเอื้อมมือไปกอดเขา แต่ประตูหลังร้านกลับเปิดออก พอแก้มเพื่อนสาวเดินเข้ามา เอวาจึงรีบดึงตัวออกจากทัชยะ อะไรยังไงกันคะเนี่ย เฮียแก้ม ไม่ต้องพูดมาก ออกไปข้างนอกเลย เข้ามาทำไม เอา ก็ฉันเห็นกล่องกาแฟวางอยู่ แต่แกไม่อยู่ ก็เลยเข้ามาหาดู เราก็ได้เจอ ยังไงเหรอคะ แก้มแซวอย่างหนัก จนเอวาและทัชยะ เริ่มเขินหน้าแดง คือเขามาส่งกาแฟ ใช่ครับ ผมทำไร่กาแฟ แล้วบังเอิญจริงๆ ที่เราชอบกาแฟเหมือนกัน เอวามองหน้าเขา ก่อนตีที่แขนเบาๆจากการเขิน บอกได้หรือยังเนี่ย ว่ามันยังไงกันแน่ เพื่อนอยากรู้อ่ะ ก็ตามนั้นแหละ เรื่องมันยาว นี่ทั้งสองคน รักกันเหรอ ครับ แก้มเขิน และดีใจจนวิ่งออกไปป่าวประกาศให้คนงานในร้านรู้ไปทั่ว จนเรื่องนี้ไม่เป็นความลับอีกต่อไป แล้วเวลาผ่านไปไม่นาน ตลอดที่ผ่านมา ทัชยะก็ตามติดเอวาไม่ห่าง เฝ้าดูแลทุกระยะ จนในที่สุด เขาก็สามารถเอาชนะทุกสิ่งอย่างได้ และเธอก็ยอมแต่งงานกับเขา ทั้งคู่มีความสุขกับสิ่งที่ชอบในร้านกาแฟ และในไร่กาแฟ รักนี้ จึงไม่ใช่เพียงคืนเดียวอีกต่อไป จบบริบูรณ์ รับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องNapha Storyด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ